Are you ready?
สวัสดีครับ เจอกับก๊อฟตะวันอีกแล้วนะครับ ที่ Ford by GT ก๊อฟตะวัน วันนี้จะพามาดูรุ่น สี่ ประตูรุ่น XLS คันนี้ราคา แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นตัวเกียร์ออโต้ตัวเริ่มต้นของ Ford ที่เปิดตัวมาใหม่ คันนี้สีน้ำเงินนะ ตัวแรงม้าของเขาได้เป็นเครื่องเทอร์โบเดียวนะครับ สองจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร แล้วก็มีการตกแต่งนะครับ เรียกว่ามีความโดดเด่นไม่เหมือนใครนะนะหรือมีแรงบันดาลใจมาจากฝั่ง ดี ซี หรือเปล่าไม่รู้นะก็ชอบดูหนังนะ เหมือนทีม Justice League ถ้าเห็นแบบนี้ในรถซูเปอร์แมนแน่นอนนะครับ เราติดตั้งอะไรกันไปบ้างกับรุ่นนี้ ตัวรถสีน้ำเงินเราก็ใช้เป็นสกู๊ปทรงฟิตนะฮะตัวม้าเป็นสีแดงนะสันจมูกตรงนี้ก็ใช้เป็นสีแดงตัดกับตัวพื้นสีน้ำเงินนะครับเรียกว่าโดดเด่นเข้ากันเป็นอย่างดี โดยเฉพาะกระจังหน้านี่ Ford Raptor วี หก ดำตัดแดงแล้วก็ตัดขอบด้วยสีแดงสดแบบนี้นะครับ แล้วก็มีตัวไฟหรี่ที่เป็นสีส้มนะจับเข้าเซตไปนะครับแล้วที่เด็ดเข้าไปอีกตัวนี้ใส่ชุด Y แต่เป็นชุด Y ที่ทำสีพิเศษในเรื่องของตัวคางด้านล่างให้เป็นสีแดงนั่นเองนะครับ โทนก็จะเป็นแดงน้ำเงินนะฮะแล้วก็แดงน้ำเงินแล้วก็แดงอีกแบบนี้เลยมองไกลๆเรียกว่าไม่ซ้ำแบบไม่ซ้ำใครนะครับรถของซูเปอร์ฮีโร่นี่ชอบเป็นการส่วนตัวเหมือนรถซูเปอร์แมนนะครับจัดไปในเรื่องของระบบตัวนี้นะ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ พี่จะได้เป็นไฟหน้าที่เป็น แอล อี ดี แล้ว ตัวนี้ให้ไฟ แอล อี ดี เลย มี Daytime Running Light มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ใส่เรื่องของตัวครอบไฟหน้าเข้าไป นี่คือเซตชุดหน้าที่เปลี่ยนเข้ามา แล้วก็เข้ากับตัวชุดแต่งที่เป็นของตัวชุด Y นั่นเองนะครับ ตัวสเกิร์ตของเขาก็คือจะเป็นสเกิร์ตด้านหน้า ตัวสเกิร์ต Y ด้านหน้า พร้อมกับซุ้มล้อขนาดใหญ่ทรง Raptor นะครับ แต่ทรงมันจะใหญ่กว่านะ ใส่แบบนี้เข้ามา แล้วก็ทำการเปลี่ยนล้ออย่างที่บอกคนคอนเซปต์นะครับ ก็คือดำแล้วก็แดงแม็กก็จัดเป็นตัวนี้เลย ออฟเซ็ตลบสิบแปดนะ ออฟเซ็ตลบสิบแปด แม็กยี่สิบ เป็นก้านตัว Y นะครับ สีดำเงาตัดสีแดงเงาแบบนี้ แล้วก็มีหมุดสีแดงด้วยนะครับ เรียกว่า จัดทรงนะให้มันคุมโทนที่ลูกค้าต้องการ แล้วก็ตัวล้อใช้เป็นเบอร์ สามสิบสาม นะครับ ยาง เอ็ม ที Cross Leather ปีกนกนะฮะใส่ปีกนกปรับองศาเข้าไป ตัวนี้มีการยกขึ้น สอง นิ้วนะฮะรถขึ้น สอง นิ้วก็ต้องใส่ปีกนกปรับองศาให้เรียบร้อยนะ เพื่อการกินหน้ายางที่สมบูรณ์การขับขี่ที่ยังคงดีอยู่ แล้วก็เปลี่ยนลูกหมาก ลูกหมากกันโคลงของ Profender สีแดงใส่เข้าไปด้วยนะครับ เรียกว่าขับดีๆ แต่งหล่อก็ต้องขับดีก็เปลี่ยนแบบนี้ก็คือจบเลยนะในเรื่องของช่วงล่าง บันไดด้านข้างนะครับ ของเดิมก็เอาออกไปเราก็ใส่เป็นตัว ที ดับเบิลยู ไอ ข้อดีของเขาก็คือจะมีนี่ไฟส่องนะครับ เป็น แอล อี ดี สี่ดวงนะครับ ข้างละสี่ดวง สองข้างก็ แปด ดวง แล้วก็คุมโทนของ ที ดับเบิลยู ไอ ก็ตามคอนเซ็ปต์ไปเลยก็คือดำตัดกับสีแดงนะครับ ก็จะได้ความโดดเด่นของตัวรถอย่างที่เห็นนะ น้ำเงินตัดกับสีนี้เรียกว่าไม่ซ้ำใคร โดดเด่นบนท้องถนนสุดๆ แน่นอนนะครับนะไล่มาถึงด้านหลังนะ คิ้วล้อด้านหลังขนาดใหญ่นะทรง Raptor ของชุด Y นั่นเอง มาดูของไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายของรุ่น XLS นะจะเป็นไฟฮาโลเจนแบบ สาม ช่องนะครับไฟเบรก ไฟถอย ไฟหรี่ แล้วก็อยู่ในตรงนี้นะครับ ไฟเลี้ยว แล้วก็ใส่ครอบไฟท้ายเข้าไปเพิ่มเติม ตัวอักษรใช้เป็นตัวอักษร Ranger นะครับ ติดเพิ่มทำเป็นสีแดงสดแบบนี้นะครับคำว่า Ranger ให้มันโดดเด่นขึ้นมา แล้วก็รุ่นของ XLS นะจะไม่ได้เป็นตัวอะคริลิกนะครับ จะเป็นตัวสติกเกอร์แบบนี้นี่คือตัวที่มาจากโรงงานในรุ่น XLS เนี่ยลูกค้าจะได้กล้องมองหลังด้วยนะ ออกจอข้างใน สิบ นิ้วนั่นเองนะครับ แล้วก็กันชนท้ายก็จะเป็นกันชนท้ายที่มาจากโรงงานเป็นสีเดียวกับตัวรถ ตัดด้วยพื้นสีดำแบบนี้นะ มีตัวขึ้นบันไดด้านข้างเพิ่มมาด้วยนะครับ ฝากระบะท้ายนะครับในรุ่นของ XLS นะเปิดมานะครับก็จะมีเรียกว่าพื้นที่ในการขนที่เป็นขนาดใหญ่ เพราะว่าตัวกระบะฐานล้อมีการกว้างอีก ห้าสิบ มิลสังเกตตัวคิ้วตรงนี้นะมีขนาดเล็กมาก แต่ก่อนนี้เราทำยังไงขึ้นกระบะหลังไงเราก็ต้องนั่งตรงซุ้มล้อใช่ไหมครับ ตอนนี้ซุ้มล้อนั่งไม่ได้แล้วนะเพราะมีขนาดที่เล็กมากรองรับการใส่พาเลทไม้แบบมาตรฐานเอาไปทำงานเอาไปขนของต่างๆเรียกว่าจุได้เต็มๆนะแล้วก็มีนี่นะกิมมิกนิดๆหน่อยๆ ก็คือมีไม้บรรทัด หนึ่งร้อยสามสิบเซนติเมตรพร้อมที่จับชิ้นงานนี่ตัว clamp นะครับ จับชิ้นงานงานไม้งานอลูมิเนียมก็เท่ากับว่ารถนี้ผู้รับเหมานะน่าจะชื่นชอบนะครับ เพราะว่าฝรั่งชอบกันมาก คนไทยก็น่าจะชอบกันด้วยนะสำหรับการใช้งานเป็นรถใช้งานแล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันนะกับคันนี้ XLS ราคาที่เห็นเนี่ยเพียงแค่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เฉพาะตัวรถไม่รวมชุดแต่งไม่รวมล้อไม่รวมบันไดนะครับตรงนี้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเข้ามาเดี๋ยวดูภายในกันว่ารุ่น XLS นะครับมีอะไรบ้างนะ เปิดปุ๊บนะครับ ระบบกระจกควบคุมทั้งหมดเป็นไฟฟ้านะ ตัวนี้นะครับ ปรับกระจกเป็นไฟฟ้านะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้า ประตูล็อกเป็นไฟฟ้า ฝาถังน้ำมันใช้ปุ่มเดียวกับตัวล็อกประตูนะ กดตัวนี้นะครับ ในเรื่องของกระจกข้างยังเป็นพับแบบ manual นะครับ แล้วก็ด้านในดีไซน์ของเขาจะเป็นโทนสีเทาแบบนี้นะในรุ่น XLS นะครับ กุญแจเป็นรีโมท แล้วก็เป็นแบบบิดสตาร์ทพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ multifunction อ่าแล้วก็หน้าจอรุ่นนี้ได้เป็นหน้าจอสี ที เอฟ ที นะครับ ขนาด แปด นิ้วจอสีเลยนะ เป็นภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษได้นะครับพวงมาลัยไฟฟ้าช่วยผ่อนแรงราคานี้ได้พวงมาลัยไฟฟ้าเลยนะครับ มี multifunction ฝั่งขวานะปรับเมนูต่างๆนะครับ โดยที่ไม่ต้องละสายตาจากท้องถนนนั่นเองนะครับ มาถึงหน้าจอกลางนะราคานี้ได้หน้าจออย่างใหญ่อะสิบ นิ้ว รองรับ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับ แล้วก็แอร์ต่างๆ เป็นแบบ touch screen มีแบบ manual ให้ แล้วก็ในเรื่องของจุดชาร์จ ก็มีรองรับในเรื่องของ Type C แล้วก็ Type A นั่นเองนะครับ รองรับอยู่ตัวนี้นะ มีโหมดการขับขี่ด้วย ราคานี้ แปดแแปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนี่พี่กดตัวนี้โหมดการขับขี่ สี่ โหมด ให้เลือกใช้โหมดปกติโหมดประหยัดโหมดลากพ่วงแล้วก็โหมดถนนลื่นนั่นเองนะครับตัวเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดมีโหมด มีโหมดตัว M ให้เล่นนะปรับเพิ่มลดหัวเกียร์ได้นะครับตัว D ก็สามารถปรับเล่นเกียร์อัตโนมัติได้เหมือนกันนะครับเรียกว่าให้คุ้มๆในราคาที่ประหยัดมากๆ Airbag อีก หก ลูก กับคันนี้ XLS สี่ ประตูนะฮะเกียร์ออโต้ตัวเริ่มต้นของ Ford Next Gen ที่เปิดตัวในรุ่น สองพันยี่สิบสาม เรียกว่าลูกค้านะครับที่มองหารถกระบะอยู่นะครับตัวเริ่มต้นเกียร์ออโต้คุ้มๆ สเปคดีๆ ก็ต้องคันนี้เลยนะครับ Ford Next Gen XLS สี่ ประตู อยากซื้อ Ford นะครับโทรหาก๊อฟได้เลยนะเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก ห้า สาม หก สี่ หก สี่ก๊อฟอยู่ที่ Ford พระนครเกษตรนวมินทร์นะครับสามารถดูแลลูกค้าได้ทั่วประเทศนะครับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
Are you ready?